เพื่อนๆและ FC ทุกคนวันนี้ก็สุรีก็พามาอัปเดต นาเผือกน้ำนะครับเนาะที่ กำลังใส่ปุ๋ยแล้วก็กำลังแตกใบนะครับเนาะกำลังงามครับเพื่อนๆนั่นนะครับเนาะ อันนี้คือนาเผือกน้ำนะเพื่อนๆที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือน้ำนะครับเนาะ เป็นเผือกน้ำครับเพื่อนๆเพื่อนๆหลายคนถามว่าแล้วหัวจะไม่เน่าเหรอครับ เดี๋ยวถึงระยะเวลาที่เขาลงหัวเขาจะเปิดน้ำออกนะครับเพื่อนๆช่วงนี้เขาจะเลี้ยงน้ำไปนะครับเนาะเพื่อให้ เผือก อวบนะครับเนาะแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่ครับผม หลายไร่มากครับเพื่อนๆแปลงนี้ก็มาใส่ปุ๋ยครับทุกคน มาใส่ปุ๋ยเพื่อ เร่งเผือกนะครับเนาะช่วง3 เดือน4 เดือนนี่จะเร่งเผือกนะครับเพื่อนๆทุกคน นะครับเนาะ เร่งเผือกเจริญเติบโตครับผม ก็เป็นนาเผือกน้ำนะครับทุกคน นี่ครับผม ปลูกเยอะมาก ระบบจัดการน้ำก็เปิดน้ำใส่ร่องมาแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ถึงจะ เปิดลงไปที่นาเผือกนะครับเนาะวิธีการปลูกครับทุกคน ระยะ ห่างของร่องเผือก50 คูณ 50นะครับเนาะและระยะต้น20 เซนนะครับผมเพื่อน20 เซนนะครับเนาะระยะร่องห่าง50 เซนระยะของต้น นะครับเนาะและระยะของต้น20 เซนนะครับเนาะทุกคน นี่ครับผมก็เป็นวิธีปลูกเผือกเผื่อเพื่อนๆท่านไหนจะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนจะ อัพ ไปปลูกไว้รับประทานเองนะครับเนาะทุกคน ก็สามารถเอาไปปลูกรับประทานได้ครับผมเป็นนาเผือกน้ำต่างประเทศนะครับเนาะ เยอะมากครับผมหลายไร่มากนะครับเนาะ นู่น ก็ยังมี อีกหลายไร่หลายแปลงครับผมที่ว่า สุรียังไม่ไปอัปเดตนะครับเนาะเป็นก็พามาอัปเดตแปลงนี้ครับเพื่อนๆเป็นนาเผือกน้ำต่างประเทศนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ นาเผือกน้ำต่างประเทศ เยอะมากครับผม เป็นนาเผือกน้ำต่างประเทศครับผม ปลูกทีก็ระยะการปลูกก็แล้วแต่ต้นเผือกนะเพื่อนๆบางทีก็8 เดือนบางทีก็1 ปีแล้วแต่พันธุ์เผือกนะครับเนาะ แต่แปลงนี้ก็น่าจะประมาณ8 เดือนครับเพื่อนๆเพราะว่าโตไวมากนะครับเนาะ3 เดือนกว่าๆก็ เป็นประมาณนี้แล้วครับเพื่อนๆทุกคนก็ให้เป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะปลูกเผือกไว้รับประทานนะครับเนาะอันนี้คือเผือกน้ำเด้อเพื่อนๆ เป็นเผือกน้ำ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือน้ำนะครับเนาะ นี่ครับผม เป็นนาเผือกน้ำนะครับเพื่อน เขาจะเปิดน้ำใส่อย่างดีนะครับเนาะเพื่อ ให้เผือกเจริญเติบโตแล้วก็ใส่ปุ๋ยได้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เขาจะ ป้องกันวัชพืชไม่ให้รกนะครับเนาะ นี่ครับผมวิธีปลูกเผือกน้ำต่างประเทศครับ สุริยะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆและ FC นะครับเนาะ วิธีปลูกเผือกน้ำต่างประเทศครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณจากใจสุริครับ